มาซอยพี่แพรแวห่อข้าวต้มแน่จ้า มื้อนี้ สิได้กินบ่ครั้งแรกในชีวิตที่เกิดมา ห่อข้าวต้มต่างแดนเบิ่ง กล้วยก็เป็นกล้วยหอมเนาะค่ะ กล้วยก็เป็นกล้วยหอม บักถั่วแดง ข้าวเหนียว ง่ายๆแต่ว่าสิได้กินบ่ได้กินบ่ฮู้เนาะจ้ะ กล้วยน้ำว้าบ่มีก็เป็นกล้วยหอม มาลุ้นซอยพี่นะจ้ะ ว่าพี่สิได้กินบ่มื้อนี้ บ่มีใบตองพี่ก็เอาอันนี้เนาะ บ่มีใบตองพี่สิเอากระดาษฟอยล์ ก็สิเป็นการห่อครั้งแรกในชีวิตของพี่เลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มาลุ้นซอยกันเด้อสิได้กินบ่ อยากกินแห้งไหมคะ อยาก บ่ได้กินมาหลายปีแล้วเนาะค่ะก็สิ ลองห่อเบิ่ง จักสิห่อเป็นบ่เป็นเด้แต่ว่า ก็สิลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ความอยากบ่ปรานีผู้ใด โอ้ยอีหลีเด้อพี่น้องครั้งแรกในชีวิต ก็สิเก๊ๆกังๆแหน่ ก็สิห่อบ่งามเนาะค่ะ ว่าแต่เป็นนึ่งสุกแล้วก็สิแล้วดอก <laughs> ว่าแต่เป็นนึ่งสุกแล้วก็ กินได้ เอาจั่งซั้นเลย โอ้ โอ้ยมันสิเป็นข้าวต้มให้บ่นี่พี่น้อง มันสิเป็นข้าวต้มบ่นี่มันสิเป็น <laughs> เอาจังสีไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ต้องได้กินละ ตักข้าวใส่ กะเอามักหน่อยมักใหญ่มัก โคนใหญ่กะใส่มันโคนใหญ่ มาแต่มันแล้วไว้ เอาบักถั่วใส่ โอ้เอากล้วยใส่เอาบักถั่วใส่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย มาลุ้นซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นตะบอยแซ่บแต่กะสิแซ่บอยู่เด้เนาะว่าแต่มันหวาน เอาเริ่มเป็นข้าวต้มแล้ว <laughs> เริ่มแล้วเริ่มเป็นข้าวต้มแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวพี่สิห่อไปจังซี่ล่ะ ต้องได้กินละมื้อนี้เนาะจ้ะ กระดาษก็เอากระดาษฟอยล์เนาะค่ะ เพราะว่าใบตองบ่มี ใส่หลายๆเอาขนใหญ่ๆ <laughs> จังแล้วไว้ โอ้ยห่อบ่เป็นก็อยากให้หมู่เพิ่นเบิ่งว่าติ ครั้งแรกอีหลีเนาะค่ะ ใส่บักถั่วนำ พู้นน่ะ โอ้ย ว่าแต่มันสุกก็พอ บ่ได้กินหลายปีแล้วอยากแห้งแหมพี่น้อง อยากแห้งอีหลีอยากแห้งแห้ง ก็เลยตัดสินใจลองห่อเบิ่งกันนะ ไม่อยากแห้งแท้ <laughs> พันเอาคือลูกอมนี่ มันห่อบ่เป็นเนาะ ว่าแต่มันสุกก็พอละ ชีวิตต่างแดน ห้ามเลียนแบบเด้อค่ะ <laughs> เพราะว่าของพี่นี่พี่ห่อบ่เป็นอีหลี แต่ความอยากบ่เคยปรานี เดี๋ยวเฮาก็ค่อยลุ้นตอนสุกกันแล้วกันเนาะค่ะ ถึงสิห่อบ่งาม ตอนสุกก็สิแซ่บคือเก่านั่นล่ะ ผู้ใดห่องามเพิ่นก็ห่อแบบนี้ล่ะค่ะ ถ้าอยู่ต่างแดนเนาะ ถ้าบ่มีใบตองเพิ่นก็สิเอากระดาษฟอยล์มาห่อ แต่ถ้าผู้ใดเพิ่นห่องามเพิ่นก็สิเฮ็ดงาม แต่พี่น่ะเฮ็ดบ่งาม เพราะว่าพี่บ่เคยห่อ <laughs> คุณซอยพี่เด้อค่ะ งานนี้สิออกมาเป็นจั่งใด <laughs> เส้นบ่สร้างเนาะ ยายแพรแว่ <laughs> บักถั่วแดงเม็ดใหญ่ๆจ้ะ เป็นตาแซ่บ เป็นตามันดี อันนี้ครั้งแรก เดี๋ยวครั้งต่อไปมันต้องดีขึ้นล่ะ แม่นบ่พี่น้อง ครั้งแรกมันก็สิเป็นคุกๆคักๆ แต่ว่าถ้าครั้งต่อไปมันก็สิต้องดีขึ้นนะ มันก็เริ่มเป็นข้าวต้มแล้ว <laughs> เข้าข้างเจ้าของ อันนั้น นั่น เริ่มเป็นข้าวต้มแล้ว เริ่มเป็นข้าวต้มแล้ว <laughs> เอาละ เอาละ นึ่งสุกแล้วก็แซ่บคือเก่าล่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมีผู้หน่วยกล้าตาย หน่วยกล้าตายทดลองชิมเนาะค่ะ ใส่คำบักใหญ่ๆ ข้าวต้มมัดมาดาม เอาติ ซ้ำกันก็มี อันบ่ซ้ำกันก็มี เอา เอา <laughs> อันนั้น เริ่มงามแน่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนาะค่ะ ตอนสุกว่าสิแซ่บบ่แซ่บ เดี๋ยวสิมีผู้การันตีเนาะจ้ะ นี่จ้า ได้หลายเติบ แต่ว่าพี่บ่มีเสียกมัด พี่สิเอาอันนี้แล้วเนาะค่ะ มัด บ่มีปอฟาง บ่มีแนวมัดก็สิหาเสียกมัดเอา พอมันเป็นข้าวต้มเนาะจ้ะ เอาประกบกัน ใส่ปอฟางตามมีตามเกิด เอาเท่าที่มี บ่มีแนวมัด สิเอาเสียกมัดเอาเด้อจ้ะเด้อ เสียกก็หายาก อนาถาเนาะ อยากกินแต่ละอย่างนี่ โอ้ย คือมาอนาถาแท้ พี่ก็สิเอาตามที่พี่มีแล้วค่ะ เพราะมันเป็นมัด ข้าวต้มต่างแดนคือมากินยากแท้ เป็นโคนแล้ว อันนี้อยากให้เห็นถึงความพยายามของความอยาก แก้สถานการณ์ไปก่อนนะจ๊ะ ห่อก็ห่อครั้งแรกเด้อพี่น้องเอ้ย ห่อก็ห่อครั้งแรก ใบตองก็บ่มี เอากระดาษฟอยล์นี่แหละ <laughs> มาลุ้นซอยกัน เสร็จแล้วค่ะ Kaow Tom Mud Madam บุย คักขนาด <laughs> คนท่อแขนท่อขา ได้เจ็ดคน ความงามบ่มี เอาความแซ่บก็พอเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ด เบิ่งให้มันเป็นข้าวต้มเลยจ้ะ เบิ่งให้มันเป็นข้าวต้ม ความงามบ่มีดอก ภูมิใจมากเลย ภูมิใจ ภูมิใจสิได้กินข้าวต้มครั้งแรกในชีวิต บ่ได้กินมานานแล้วเนาะจ้ะ อันนี้คือเรื่องจริง อยากหลายจนลงมือทำ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันตอนสุก แซ่บ <laughs> เบิ่งลูกสาว ลูกสาวแนมนะ <laughs> ไอ้แม่เป็นบ้า โอ้ยภูมิใจมาก เดี๋ยวเขาสิเอาไปลงหม้อกันเป็นหนึ่งกันเนาะจ้ะเนาะจัดการเอาลงซึ้งเนาะค่ะ โคตรใหญ่ๆ ภูมิใจมาก สิได้กินข้าวต้ม <laughs> ใส่เต็มซึ้งสองซึ้งเลยย่านบ่สุก ใส่สองซึ้งไปเลย ได้สองซึ้งเลยเนาะจ้ะ นี่จ้า Kaow Tom Mud Madam มันห่อนเนาะค่ะพี่จิ โอ้ย ความหอมบ่มี เพราะว่ามันบ่แม่นใบตองนะจ๊ะ แต่ว่าความแซ่บเต็ม10แล้วก็มันบักถั่ว ได้กินสมใจแล้วค่ะ เฮามีหน่วยกาตายการันตีความแซ่บให้แล้วค่ะ ให้ฝรั่งการันตีความแซ่บให้ เพิ่นเอาอันใส่อันนั้นนำเพิ่นเอาใส่อันมายองเนส
Mm.
แล้วก็
Mm. Ja, lecker. แซ่บแซ่บมากมาก
<laughs> ข้าวต้มห่อฟอยฝรั่งว่าแซ่บ confirm ติละแซ่บ
แซ่บแซ่บอร่อยมาก
ใส่อันนั้นนำต้องใส่มายองเนสเนาะค่ะ โอเค say goodbye to everyone.
Bye bye.
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจจ้า